กฐินปีนั้น อาตมาก็มาทำพลัมพิธีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยหน้าถ้ำตรงเนี้ย ทำพิธีหุงน้ำมันเสือ
ครับ
อัญเชิญน้ำมันเสือ
อืม
ที่ใส่ขวดโหลไว้ของหลวงปู่แสง
ครับ
เป็นน้ำมันว่านน้ำมันเสือน้ำมันนู่นน้ำมันนี่อยู่ในนั้นน่ะน่าจะเป็น หลายสิบ น่าจะนับร้อยปี
ครับ
อาตมาถามว่าหลวงปู่เอามาจากไหนไอ้น้ำมันเนี่ยท่านบอกว่า ยอดมันจริงๆมาถึงว่าที่ท่านมาต่อเนี่ย น้ำมันนี่ท่านได้ มาจากหลวงอาจารย์ทองเท่า
โอ้โห
สมัยนั้น สำนักเขาอ้อ
ครับ ครับ
อาตมานึกเอาเองนะน่าจะเป็นอาจารย์ทองเท่าหรือเปล่าเพราะท่านไปเรียนตอนนั้น
ครับ
ท่านบอกท่านมาหุงใหม่ต่อยอดน้ำมันตัวนี้
สืบทอดกันมาเลย
สืบทอดต่อยอดมาถึงอาตมาข้อน้ำมันพญาเสือตัวนั้นแหละ
อืม
ก็ได้ทำพิธีหุงตรงนี้ หุงตรงนี้ เสร็จอาตมาก็กวนร้อนๆงั้นนะก็มีรูปถ่ายแล้วก็ลักขโมยถ่ายกันมาแต่วันนั้น